อ่ะห้องหนึ่งยกมือครับห้องหนึ่งห้องหนึ่งยกมือใครอยู่ห้องหนึ่งยกมือ ห้องหนึ่ง <laughs> ยกหมดเลยเหรอ ห้องสองห้องสองใครอยู่ห้องสองครับ ห้องสอง ยกมือหมดอีกแล้ว <laughs> ห้องสามห้องสามใครอยู่ห้องสามเลยห้องสาม ใครอยู่ห้องสามครับ โอเคห้องสี่ห้องสี่ ห้องสี่ยกมืออ่าห้องหนึ่งก็ยกด้วยเนาะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะห้องหนึ่งยกมือห้องหนึ่งห้องหนึ่งห้องหนึ่งยกมือครับ ห้องสองห้องสองยกมือครับ ห้องสามห้องสามยกมือครับ ห้องสี่ ห้องสี่ห้องสี่ โอ้โห เก่งมากอ้าวตบมือตัวเองหน่อยครับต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 บโอเคฟังเสียงพระอาจารย์ชัดนะครับ อ่ะนักเรียนอ่ะตบมือหนึ่งครั้ง อ่ะมาพร้อมกันนะตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือสองครั้ง ตบมือสามครั้ง เก่งมากเลยใครเคยเจอพระอาจารย์แล้วบ้างครับยกมือ ใครเคยเจอพระอาจารย์บ้าง โอ้โหเจอหมดเลยเหรอพระอาจารย์พระอาจารย์ชื่ออะไรครับ พระอาจารย์มีชื่อว่า พูดตามพระอาจารย์เนาะ พระอาจารย์
พระอาจารย์
Veerachart
วีระ
พระอาจารย์ Veerachart
วีระ
เก่งมากเลยโอเคคราวนี้เดี๋ยวก่อนเริ่มเราจะสวดมนต์เด็กๆใครสวดมนต์เป็นบ้างครับสวดมนต์เป็นไหมใครสวดมนต์เป็นยกมือขึ้นยกมือขึ้น
น้องคนไหน
อ๋อเก่งมากเลยอ่ะพนมมือสวยๆเป็นรูปดอกบัวพนมมือ อ่าได้ไหมได้ไหม อ่าเดี๋ยวสวดมนต์อรหังสัมมาพร้อมพระอาจารย์นะครับ ตั้งใจสวดมนต์พร้อมเพียงกันนะครับหนึ่งสองสาม อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบ อ่าขึ้นมาสวากขาโต ภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิกราบ ขึ้นมา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกราบ ขึ้นมา อ่านะโมสามจบหนึ่งสองสาม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อ่ะกราบสามครั้ง กราบหนึ่งขึ้นมา กราบสองขึ้นมา กราบสาม ขึ้นมา เก่งมากเลยอ่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ เก่งมากเลยเก่งมากเก่งมากเลยคราวนี้คราวนี้เอ๊ยังจำชื่อพระอาจารย์อยู่ได้ไหมครับพระอาจารย์ชื่อว่าอะไรเอ่ย พระอาจารย์ Veerachart นะ Veerachart นะครับคราวนี้เนี่ยพระอาจารย์ก็มีเพลงของพระอาจารย์ด้วยเดี๋ยวพระอาจารย์จะ ใช้วิชา ใช้วิชาย่อตัวพุ่ม อ้าวพระอาจารย์ตัวเล็กลงแล้ว พระ <laughs> อาจารย์ตัวเล็กลงพระอาจารย์อยู่ตรงไหนชี้สิเห็นไหม พระอาจารย์อยู่ไหนโอ้อยู่นี่ตัวเล็กลงอยู่ข้างล่างเลยเนาะคราวนี้พระอาจารย์จะให้ดูให้ดูภาพนี้วันนี้พระอาจารย์มากัน หลาย หลายรูปหลายคนเนาะพึ่ม อ่าเป็นไงเอ่ยเป็นไงเอ่ย มีกี่คนมีกี่รูป อ่าใครมาใครว่ามีสิบรูปบ้างเอ่ยยกมือ ใครว่ามีสิบคน โอ้โหใครว่ามียี่สิบคน ใครว่ามีสามสิบคน <laughs> มีกันหลายคนเลยเนาะโอเคคราวนี้คราวนี้เอ มีเพลงประจำตัวพระอาจารย์อยากฟังไหมครับ ใครอยากฟังเพลงยกมือขึ้น อ่าใครอยากฟังเพลงเอามือลงอ่ะตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้งอ่ะเดี๋ยวฟังเพลงพระอาจารย์ก่อนนะครับ